ฟาดเคราะห์ บุ๋มปนัดดา โพสต์คลิปเกิดอุบัติเหตุรถชนที่สิงคโปร์จนทำให้อาเจียนเป็นเลือด ต่อมาได้เผยภาพตนนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา วันที่ 2 กันยายน บุ๋มปนัดดา โพสต์เล่าเหตุการณ์ในไอจีว่า ต้อนรับการมาถึงสิงคโปร์ด้วยรถชนจ้าโครมใหญ่มากโดนชนจากข้างหลัง เพื่อนฝนมือถือหลุดกระเด็นกระแทกตา ส่วนของบุ๋มระบมหลังล่างกับคอมึนหัวจนอยากอาเจียนแง ต่อมาเจ้าตัวอัปเดตอีกว่า อ่ะ ไม่รอดค่ะ เพื่อนฝนมึนหัวอาเจียนหลายรอบ ส่วนบุ๋มปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปน2รอบหมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาทก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ มาสิงคโปร์เป็น100 ครั้งไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนน ไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเองต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูแอดโบโบชมพูที่มาช่วยดูแลที่โรงพยาบาล จนเรียบร้อยทุกอย่าง ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ล่าสุดวันนี้วันที่ 3 กันยายน บุ๋มปนัดดา โพสต์ไอจีว่า หายดีแล้วทุกคนเพราะเจอค่าหมอไป 20,000 กว่า ประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์ เอ็กซเรย์คอกับหลังยาฉีดแก้ปวด1เข็มยากลับบ้าน4อย่าง ยาคลายกล้ามเนื้อแก้อาเจียน บำรุงประสาทและแผ่นแปะแก้ปวดพร้อมกับค่าเจอหมอตอนดึก ค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน 20,000 กว่าบาทหายดีเลยจ้าแม่แข็งแรงแล้วจริงๆงง